มองไปเราก็จะเห็นเป็นเกาะเป็นเกาะนะครับผม พรุ่งนี้น่าจะได้ไปเที่ยวเกาะอยู่นะครับผม เกาะที่อยากจะไปมากๆคือเกาะพีพี น้ำสวยมากๆครับผมสีสวยจริงๆ
อยากจะลงมาดู
ไม่มีออสซี่เลย มันมีทั้งหมดทัวร์ออสซี่แล้วเว็บไซต์
我要半身，半身有落日，一直摁着那个地方不丢。对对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 。我去，好完了，感觉又眨眼了。
สบายดีสวัสดีครับผมตอนนี้ศูนย์อยู่ที่แหลมพรหมเทพนะครับผม อยู่ที่ภูเก็ตเหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นจุดนี้เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกนะครับผมตอนนี้ผู้คนกำลังหลั่งไหลกันมาเยอะเลยครับ ตอนนี้ศูนย์อยู่บนภูเขาแล้วนะครับ ว้าวมากนะครับผมแล้วก็จะขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะมีทางขึ้นลงนะครับผม นี่ ตอนนี้นักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยเองแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับผม มากันเยอะ นี่ครับ นักท่องเที่ยวครับผม ไปเราขึ้นไปนี่คือข้อห้ามนะครับผม ห้ามบุหรี่ห้าม พวกของมึนเมานะครับผม ตอนนี้บอกเลยว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก จุดนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นจุด top ของภูเก็ตเหมือนกันนะครับผม ซึ่งเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับตอนนี้เวลา5 โมงครับ5 โมงเย็น บรรยากาศน่ากำลังดีเลยครับ วันนี้ตากแดดมาทั้งวันเลยทุกคน ครั้งแรกครับผมจะได้มาเห็น นะครับเดินขึ้นมา มองไปทางนี้ก็เห็น ทะเลครับผม สวยมากๆ ว้าว อลังการมาก ย้อนแสงนิดนึงครับผม โอ้โห แบบนี้ได้ดีทุกคน นี่ครับ ขึ้นมาก็จะเห็นต้นโพ โอ้โหจุดชมวิวทุกคน แหลม พรหมเทพ นี่ครับ เป็นเกาะ เป็นเกาะทุกคนข้างหน้าเป็นเกาะครับ ว้าวเลย โอ้ก็จะมีเรือ อยู่นั่นทุกคน ยังสวย จะเป็นภูเขานะครับผม จุดนี้น่าจะเป็นแบบเป็นเกาะเลยนะครับผมน่าจะแบบคนละ ตัดกันเลยล่ะนะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นถนน ทางขึ้นลง
Now I'm doing. Now I put.
เดี๋ยวสุนก็จะเดินไปเรื่อยๆครับผม พาทุกคนชมวิวนะครับวันนี้ ชมวิวที่ แหลมพรหมเทพครับ อู้ทุกคน เป็นเกาะจริงๆด้วยทุกคนมองเห็นมุมนี้เหมือนแบบมันจะตัดกันเลยนะครับผมนี่ครับ สวยมาก เดี๋ยวเดินลงไปดูนิดนึงครับ สวยจริง กลัวสไลด์ลงไป นี่ครับผมจุดนี้ก็จะเป็น เราจะมองเห็นเข้าแบบมาพายเรือ ดูทะเลทุกคนมุมสูงสุดลูกหูลูกตาจริงๆ ว้าวสวยมาก โอ้โหสุดจัด สุดจัดครับข้างหน้าเป็นเกาะ ก็จะมีผู้คนมาพายเรือ
ติดผู้สาวเนี่ย
มาดูมุมนี้ครับผมมุมนี้ก็เราก็จะมองเห็นเกาะเหมือนกัน นะเดี๋ยวเดินไปตรงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ขึ้นไปข้างบนนะมันจะมีอีกข้างบนนะครับ โอ้โหว่าแต่เกาะนี้สวยมากทุกคนมันเป็นมุมที่แบบสวยมากๆนะครับ น้ำสวยมากๆครับผม เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้ จะให้มองเห็นเกาะครับผม ส่วนก็จะเดินลงไปข้างล่างนะครับผมนี่บ่าวซาตรีว่า อยู่ข้างล่างก็สามารถลงไปได้นะครับ จุดนั้น นะครับ ก็จะมี เรือแพนะครับผมเรือใบ เรือแพ เรือใบเรือใบ ไปลงไปเลย ไปก่อน ลงตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
โอเค อุ้ย นะครับผมไปเรา ลงไปชมบรรยากาศ ข้างล่างกันครับ ทางลง ครับเดินลงก็ ระวังนิดนึงครับผม <laughs> กลัวล้มแล้วเนี่ย สวยมากทุกคนดูเกาะข้างหน้านะคนสองเกาะนะครับ ว้าว ไหวปะเนี่ย นะครับตอนนี้ มีนักท่องเที่ยวลงมาครับผมเยอะเลยครับ ยังไงก็มาแล้วก็ต้อง ลงไปให้ได้นะเนี่ย ไม่รู้ว่าพี่ FC เคย มาตรงนี้ไหมนะครับผม แหลมพรหมเทพภูเก็ต มันลงไปได้แล้วเนี่ย ลงมาข้างล่างนี่มีนักท่องเที่ยวอยู่นะเนี่ย นี่ครับ โอ้มีต้นตาล สวยทุกคน นี่ครับมีนักท่องเที่ยวชาวจีน โอ้ยังอีกไกล ยังอีกไกลเลย
我觉得我们在下面一直唱如何，还挺好的。我就说我们那么明显嘛，一看就是那个。
ว้าว ถ้าพลาดนี่ หัวแตกนะเนี่ย <laughs> มือจับโทรศัพท์นี่ทุกคน คลิปก็อยากจะถ่ายให้พี่ PFC ได้ชมกันนะครับผม ทุกคนมองเห็นทะเลปะสวยมากครับผม จะเป็นช่องมองเห็นทะเลครับนี่ คือ ตอนลงนี่ไม่เท่าไหร่แล้วทุกคนนะตอนขึ้นนี่นะครับผม <laughs> อันที่จริงศูนย์ก็เคยขึ้นภูเขานะบ้านศูนย์ก็เรียกเขาจะเรียกแบบภู ขึ้นภูนะครับผม คำว่าเขาเขาไม่ค่อยเรียกกันเท่าไหร่ขึ้นภูเคยขึ้นนะครับผมแต่ก็ภูเขาเหมือนกันนั่นแหละ นะครับผม เคยขึ้น ยิ่งหนักกว่านี้อีกทุกคน เพราะว่าบ้านสวนมันจะเป็นชนบทนะครับผม มันก็จะมีอะไรแบบนั้นนะครับภูเขาโอ้จุดนี้ ว้าวมากทุกคน <laughs> พลาดนี่คือไม่ได้นะเนี่ย ว้าว ไงเอายังไงดี เดี๋ยวขอตัดลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าทุกคน
ไปเรื่อยๆทุกคนคลิปนี้ผมบอกเลยว่า
มาทุกคน ไปกันต่อเอาล่อ
ยาวมาก
ทานแน่ทานแน่จะยังไว้ไร
ผมรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน ความสูงถือ
ผมเดินเร็วไม่ได้ครับผมใช้มือถือ สวยนะมันมีต้นตาลนี่ทุกคนเป็นต้นตาลนะเป็นต้นตาลที่มันเป็นน่าจะเป็นต้นผู้นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีหมาก
บอกเลยว่าเป็น ครั้งแรกครั้งที่คุ้มค่าที่สุดที่ได้มาอยู่จุดนี้ ผมโชคดีมากที่ผมไม่พลาด
เกาะนี้สวยเนาะ
สวยมาก
นี่เกาะนี้ นี่คนก็จะมีเรือ สำราญ
ไม่เขาบอกมึงบ้าเปล่ากูขึ้นมาพร้อมมึงเลย ถ้ากูอย่างมึงบ้าเปล่า
มา ตรงนี้ค่อยยังชั่ว ยังไม่ถึงเนี่ยทุกคนยังไกลอยู่นะเนี่ย <laughs> โอ้โห ตอนขึ้นนี่แหละ จะตรงไหน นักท่องเที่ยวบางท่านเขาก็ไม่ลงมานะ มันลงมายากนะครับผม ถ้าเขาทำทางดีกว่านี้น่าจะมีคนแบบ มาเยอะนะ ลงมาเยอะเลยแหละนะครับผม แต่มันก็ น่าจะเหนื่อยตอนขึ้นนะครับ ว้าว สุดจัด มองไปเราก็จะเห็นเป็นเกาะเป็นเกาะนะครับผม พรุ่งนี้น่าจะได้ไปเที่ยวเกาะอยู่นะครับผม เกาะที่อยากจะไปมากๆคือเกาะพีพี พีพีไอแลนด์ มาแล้ว ว้าว สวยมาก โอ้โหทุกคน ดู สวยจริงๆ
ในโลกของเรามันมีอะไร
นี่ครับประเทศไทย มีแบบนี้ด้วยนะนี่ไม่รู้จริงๆนะครับผม
รู้ๆก็ต้องขับรถนะจ๊ะ
ก็ให้ลงไปหน่อย
เดินลงมาดู ข้างหน้าผมมันเป็น
ขาสั่นนั่นน่ะ
ดูนะ
ตอนนี้ขาสั่นแล้ว
โอ้สวยมากอ่ะ
สวยจริงๆครับอันนี้ยอมรับเลย
ดูอาจารย์ศูนย์ถ้าเรามาพักอยู่ใกล้ๆมันเป็นเราก็จะลงมานอนเล่นอ่ะตรงนั้นอ่ะ
<laughs> ก็ลองลงไปดู
ไปเดี๋ยวเราไปนู่นดีกว่า
เราจะนอนไปนู่นหรือจะไปนอนนู่นหรอ
ไม่เดี๋ยวเราไปนั่งแถว
สวยมากครับผม
ที่เขาอยู่กัน ผมบอกเลยว่า
คือการที่ได้มาเที่ยวครั้งนี้ทุกคน คือสมมติว่า มันคุ้มนะที่ได้มาเที่ยว ทะเลทางภาคใต้นะครับของประเทศไทย มันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราแบบได้เห็นได้ว้าว ในที่สุดเราก็ลงมาถึง จุดที่ว่า ชมวิวอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับผมอันที่จริงมันสามารถ เรามาข้างล่างแล้วเราก็ ไปอยู่ตรงนู้นนะเนาะ
ไหน
นู่นไปไหม
เออต้องไป เพราะว่าตรงนั้นแหละคือไฮไลท์
โอ้โห
ที่เรานั่งไปตรงนั้นเลยครับ
อันนี้เป็นเรือใบ
จุดนั้นก็สวยมาก โอ้ย
จุดนั่นแหละจะมีเรือเยอะ เพราะว่ามันสวย
สวยจริงนะทุกคน คือ ในโลกใบนี้มีอะไรให้เรา ดูให้เราค้นหาอีกเยอะ สวยงามมากอะ
น้ำสวยมากๆครับผม สีสวยจริงๆ นี่คือแหลมพรหมเทพครับผม
Я понимаю, что это.
โอ้ สวัสดีเหรอบอลสวัสดีครับ
ถามไผ่
ป๊าดสูงเติบได้ฮะลงมาเนี่ย
แม่นสูงเติบเลย
แต่ก็ อย่างว่าทุกคนมันแลกกับความคุ้มค่า ผมบอกเลยว่า
สวยว่ะ
โอ้สวย คนที่พายเรือคายักอ่ะ เขาน่าจะมีห้องพักอยู่แถวๆนี้เนาะ
แม่นเพราะว่าบ่อนน่ะ
อยากจะเข้าไปกับไกด์ทัวร์
บ่อนน่ะก็เป็นที่พักนะ
โอ้ สวยมากทุกคน เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาเห็น เราได้เห็นแค่ในสื่อในโซเชียลเนาะ ไม่คิดว่าภูเก็ตมันจะสวยอะไรขนาดนี้
แล้วไงต่อไปทางไหนต่อ
นี่คือแค่เกาะนะ เอ้ยไม่ใช่ นี่แค่แบบในตัวไอ้นี่นะ ไม่ใช่แบบในเกาะที่ดังๆนะ
ไม่ใช่แบบ
เรายังไม่ได้ไปเกาะดังๆ เช่นพีพี เกาะ มิชิลัน ซิมิลัน อะไรประมาณเนี้ย
นี่ครับมุมนี้ครับผม ข้างหน้านี้เป็นมุมที่เป็นจุดที่ศูนย์เดินลงมานะครับจนมาถึง จุดนี้ทุกคน สวยมากครับ ไปเดี๋ยวไปจุดที่เขา ชมวิวกัน มาถึงแล้ว เหนื่อย เหนื่อยแต่คุ้มสวย เป็นอะไรที่แบบ Amazing มากๆครับผม เพราะว่าศูนย์ไปเที่ยวทะเลแต่ละครั้งก็ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้ครับผม ว้าย สุดจัด
รอดูพระอาทิตย์ตกดิน
โอ้ตรงนี้สวยมาก นี่ทุกคน ก็จะมีพี่ๆเข้ามาตกเบ็ด นะครับอยู่ข้างล่าง
สวยงามมาก อยากจะลงมาดู เดี๋ยวจะเปิดตังค์ทำแบบนี้
นี่นะ
หาด
นี่ครับบรรยากาศตอน
ไม่อยากจะกลับเลยอะเอาจริงๆ
6:20 น. ครับผม สวยมากๆครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะ ลับขอบฟ้านะครับผมผู้คนก็เยอะนะไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบนกันนะผู้คน
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปด้านบนนะ
ข้างบนยิ่งเยอะครับผม
侧着拍侧脸。你要不坐下去？哪里啊？太高了，现在你甚至脑袋都没。突然一下短路了。不是。换动作，换动作。
ครับผม ขึ้นมาแล้วครับผม <laughs> เหนื่อยมาก ตอนนี้จุดนี้ผู้คนเยอะมากครับ เหนื่อยจริง วิวสวยมาก
ไม่มีออสซี่เลย มันมีทั้งหมดตัวออสซี่แล้วเว็บไซต์ สิ่งสุดปวด
คุ้มครับผมวิวอย่างสวยเลยทุกคนดูจาก ผู้คนก็มาเยอะมาก
我要半身，半身有落日，一直摁着那个地方给我。对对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 。我去，好完了，感觉又眨眼了。对，我闪一下我就忍不住想眨眼了。你要在这里拍吗？你的相机还是什么？
โอเคครับผม โอ้โห เหนื่อยมากๆครับผม สุดจัดครับผม ทั้งสวยทั้งเหนื่อย ตอนนี้เหือแตกเลยทุกคน <laughs> สุดๆครับ คือศูนย์รีบขึ้นมาข้างบนนะครับ กลัวไม่ทันนะครับ เพราะว่าศูนย์ลงไปข้างล่างเนาะ ตอนนั้นก็ยังพระอาทิตย์ยังไม่ตก พอมันใกล้จะตกแล้วต้องรีบขึ้นมาครับผม สุดยอด นี่ครับผู้คน ก็มีทั้งคนไทยเองและก็ชาวต่างชาติครับผม สุดยอดจริงๆ ภูเก็ตครับ ที่นี่คือภูเก็ตประเทศไทย มีอะไรแบบนี้ด้วยทุกคน สุดจริงๆ คือขึ้นมาตรงนี้ถึง จะได้เห็นคนไทยหน่อยนะครับผม คือถ้าอยู่แถวป่าตองอะ คือเห็นแต่ต่างชาติครับผม นี่ครับ คนเต็มเลย โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ